เชื่อไหมคะว่าในภูมิประเทศที่อากาศดินไม่อำนวยเนี่ย เราก็ปลูกกุหลาบได้ค่ะ
ป้าทุนดี
เขาบานให้เราภูมิใจจริงๆเลยค่ะเมื่อกี้นี่ดอกแย้ม
แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
นี่เพิ่งบานเช้านี้
แกก็เล่าเล่าไป
และดอกนี้บานไปเมื่อ 4 วันก่อนค่ะ
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก
เขายังคงสภาพสวยงามค่ะ
แกชอบกินผัก
เช้านี้ ช่วยเอมานูเอลนะคะ
แกก็เล่าเล่าไป
บานพร้อมกันเลยค่ะ
ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ
3 ดอกนะคะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ดอกที่บานก่อน
แล้วแกก็เพอมาเล่าเล่าไป
เกือบ 5 นิ้วอะค่ะ แล้วก็ดอกแย้ม
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้
อีก 2 ดอก ก็บานตามๆกันออกมานะคะ
เป็นไร
อันนี้คือดอกแย้มเมื่อวานเขายังตูมๆอยู่เลยค่ะ
เพื่อป้าทุน
เช้านี้บานทะโล่แล้วค่ะ อีกดอกหนึ่งก็แอบๆเนี่ยค่ะ
ป้าทุนด
ดอกีนี้
แกมีเรื่องเล่า
บานเป็นอันดับที่2
เรื่องหนักเรื่องเบาแกก็เล่าเล่าไป
ส่วนอีก2ดอกนะคะอันนี้ตูมค่ะ
เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก
ตูมแล้วก็ป้าทุดีเพิ่งเห็นเนี่ยเขามีดอก
แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป
ตูมเล็กๆอีก1ดอกอยู่เคียงข้างกันนะคะ
ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะ
และ ว้าวเห็นเยอะเลยอ่ะ
แล้วแกก็เพอ
เดี๋ยวนะ อันนี้
มาเล่าเล่าไป
ตูมนี้ มีลีลาทีท่าจะบานตั้งแต่วานนี้ละ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให
แล้ววันนี้ป้าก็เพิ่งเห็นค่ะว่า
้
มีดอกตูมอีก1 ดอก
สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนด
ตรงนี้ค่ะ
ี
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คนปลูกกุหลาบอ่ะ นี่ก็อีก นี่ก็มีตูมอีก เห็นไหมคะ นี่ค่ะที่นิ้ว หัวแม่มือของป้าทุนดีอะค่ะ และ ยอดอ่อนนี้ก็คงมีความหวัง ว่าเขาจะเป็นดอกให้เราได้ชื่นชมอ่ะ ป้าก็ อนุมาน เอาว่าผู้ที่เลี้ยงกุหลาบ ก็คงจะตื่นเต้นยินดีเหมือนป้าเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่บานอึดบานทนนะ บานประมาณ6วันแล้วค่ะ ยิ่ง วันที่2ที่3ที่4ของการบานเนี่ย เขาก็จะขยายดอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ แสดงว่ากลีบ ที่เขาอยู่ตรงกลางอะค่ะ มันยังหนาแน่นน่ะ และป้าดูว่าเขายังไม่มีทีท่าว่าจะโรยเลยอะนะคะ เป็นความสุขจริงๆค่ะ เช้าขึ้นมาเนี่ย ป้ายอมรับว่าตั้งแต่เลี้ยงกุหลาบมา3เดือนเนี่ยนะ ป้าชื่นชมอ่ะแล้วก็หัวใจ พองโตทุกเช้าเมื่อเห็นการเจริญเติบโตของกุหลาบนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ป้าไม่ได้เลี้ยงเขาแบบตามมีตามเกิดนะ ป้าเลี้ยงเขาโดยการดูแลค่ะ ส่วนจะดูแลเริ่มต้นอย่างไรเดี๋ยวป้าจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ก็มีตูมอีกดอกหนึ่ง ชูเอมานูเอลเนี่ยใครๆก็แนะนำนะว่าคนที่เริ่มปลูกอ่ะ ให้เริ่มปลูกชูเอมานูเอลก่อนนะคะเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังอ่ะจริงๆเลยอ่ะ มันสร้างแรงบันดาลใจค่ะ แล้วเขาก็ ไม่จู้จี้จุกจิกอ่ะเลี้ยงง่ายๆนะ เลี้ยงง่ายๆป้าไม่ได้ใส่ ปุ๋ยพิเศษพิสดารหรือต้องลงทุนแพงๆเลยอ่ะ สูตรบ้านๆนะคะป้าจะ แนะนำในรายละเอียดนะสำหรับคนที่ มีใจที่จะเลี้ยงกุหลาบเหมือนป้านะคะ ป้าจะบอกทุกอย่างจะไม่มีปิดบังซ่อนเร้นเลยค่ะ ให้วันเวลาของผู้ที่ตัดสินใจเลี้ยงเนี่ย มีคุณค่าเริ่มตั้งแต่การปรุงดินเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์ไปก่อนนะคะ ส่วนวิธีดูแลป้าจะจัดการอีก หนึ่งคลิปต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะป้าจะเลิกถ่าย พลันสายตาก็มาเห็นน้องน้อยนะคะเป็นกุหลาบต้นใหม่ที่ คนขายบอกกับป้าว่า เขาจำชื่อไม่ได้จริงๆอ่ะพยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกนะป้าบอกไม่เป็นไรป้าก็ถามเขาว่าดอกสีอะไรคะ เขาบอกว่าดอกสีส้มนวลๆวันนี้เขาแตกดอกมาให้ป้าแล้วก็แรกแย้มแล้วค่ะเริ่มแย้มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าจะติดตามนะคะว่าเขาจะดอกใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มี อีกดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะกำลัง ออกมาแต่เขาออกครั้งแรกนะต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ แต่ป้าอยากจะเห็นเขาก่อนน่ะก็เลยยังไม่ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งเฉพาะวันที่เราซื้อมา ดอกก็จำสีไม่ได้แล้วอ่ะมันโรยอ่ะป้าก็ตัดทิ้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะ เนี่ยวันนี้ก็แย้มให้เห็นแล้วค่ะว่าสีประมาณเนี้ยออกมา2ดอกค่ะ ติดตามนะคะ